สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับการเขียนโปรแกรมและการตรวจหาข้อผิดพลาดกันค่ะ ส่วนเนื้อหาของวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้น ตามคุณครูมาเลยค่ะ ขึ้นรถไฟไปดีกว่า สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้นะคะ 1. เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่ง 2. ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไข การเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งจะเป็นยังไง และเราจะสามารถตรวจสอบหาข้อผิดพลาดได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราลองมาสำรวจดินสอของเรากับเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ ไหนนักเรียนลองหยิบดินสอในกระเป๋าของตัวเองออกมาสิคะ ว่ามีอยู่กี่แท่ง จากนั้นนะคะ หันไปหาเพื่อนที่อยู่ข้างๆค่ะ เอาดินสอของเรากับของเพื่อนรวมกัน แล้วช่วยกันนับสิคะว่ามีทั้งหมดกี่แท่ง แต่ยังไม่ต้องตอบครูนะคะ ให้นักเรียนตอบด้วยการปรบมือตามจำนวนดินสอของเรากับเพื่อนค่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ครูมีดินสออยู่ 3 แท่ง และเพื่อนข้างๆครูนะคะ มีดินสออยู่ 2 แท่งด้วยกันค่ะ บวกกันแล้วจะได้เป็นจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน เอาล่ะ คราวนี้ให้นักเรียนลองทำดูบ้างนะคะ ว่าดินสอของนักเรียนรวมกับของเพื่อนแล้วจะได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วไม่ต้องตอบครูนะคะ ตอบด้วยเสียงปรบมือตามจำนวนครั้งของดินสอของเราค่ะ ลองเลยค่ะ ได้ข่าวว่าแถวเนี้ยเขามีดอกอะตอมขาย แต่ขายอยู่ที่สวนไหนนะ หามานานแล้วเนี่ย อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูกำลังตามหาซื้อดอกอะตอมค่ะ ได้ยินมาว่าแถวเนี้ยเขามีขายดอกอะตอมด้วย แต่ไม่รู้ว่าสวนไหนนะคะที่เขาเพาะพันธุ์ดอกอะตอมขาย เด็กๆทราบไหมคะ อยู่ทางนี้เหรอ หรือว่าอยู่ทางนี้ อ้าว ตรงนี้มีบ้านคนอยู่พอดีเลย เดี๋ยวถามเขาก่อนเนาะ เขารู้จักหรือเปล่า สวัสดีค่ะ แถวนี้มีคนอยู่ไหมคะ ว่าจะมาถามซื้อดอกอะตอมค่ะ นี่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างในด้วยแหละ เดี๋ยวครูขอเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าที่เนี่ย เขาขายดอกอะตอมกันที่ไหนกัน มา ตามมาเร็ว มีใครอยู่ไหมคะ อ้าว ดอกอะตอมที่ตามหาอยู่ที่นี่นี่เอง โธ่นักเรียนคะ ดอกอะตอมที่เรากำลังตามหาอยู่ อยู่ที่บ้านของโป้งกับก้อยนี่เองค่ะ ซึ่งช่วงนี้คุณพ่อของโป้งกับก้อยกำลังเพาะพันธุ์ดอกไม้ชนิดใหม่ชื่อว่าดอกอะตอม คุณพ่อต้องนับจำนวนดอกอะตอมทุกๆเช้า เพื่อที่จะได้ผสมปุ๋ยได้ถูกต้อง แต่เจ้าดอกอะตอมเนี่ยจะออกดอกไม่แน่นอนในแต่ละวันนะคะ บางวันก็ออกดอก บางวันก็ไม่ออกค่ะ โป้งกับก้อยนะคะ เขาก็เลยช่วยกันวางแผนเขียนโปรแกรม ให้อิ่มช่วยคุณพ่อนับดอกอะตอมที่มีอยู่2แปลงนั่นเองค่ะ การที่จะเขียนโปรแกรมนะคะ ให้อิ่มช่วยคุณพ่อนับดอกอะตอม จะต้องใช้บัตรคำสั่งดังต่อไปนี้ค่ะ บัตรเดินหน้านะคะ บัตรเดินลง บัตรเดินซ้าย บัตรเดินขวา และบัตรนับดอกไม้ค่ะ ซึ่งบัตรนับดอกไม้นะคะ จะนับจำนวนดอกไม้ทั้งหมดในช่องที่อิ่มยืนอยู่ และบวกเข้ากับจำนวนดอกไม้ที่มีอยู่เดิมค่ะ และนี่ก็คือโปรแกรมที่โป้งกับก้อยได้ช่วยกันออกแบบค่ะ เอ๊ะ นักเรียนลองช่วยกันนับสิคะ ว่าดอกอะตอมในแปลงของคุณพ่อมีทั้งหมดกี่ดอก และโปรแกรมที่โป้งกับก้อยช่วยกันเขียนนั้นจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าค่ะ ว่าอิ่มจะนับจำนวนดอกอะตอมได้ครบตามจำนวนหรือไม่ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นดีกว่านะคะ ว่าอิ่มจะนับดอกอะตอมได้ครบตามจำนวนหรือไม่ เอ๊ะ ได้เท่าไหร่เนาะ อ้าว ทำไมอิ่มนับได้แค่2ดอกเท่านั้นคะนักเรียน ต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมที่อิ่มได้รับกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นโปรแกรมนะคะ บัตรคำสั่งที่1ค่ะ ก็คือบัตรคำสั่งเดินขวา ดังนั้นอิ่มก็จะเดินขวา1ครั้งค่ะ และเมื่อเดินขวาตามบัตรคำสั่งแล้วนะคะ อิ่มก็เข้ามาอยู่ในแปลงดอกไม้ค่ะ บัตรคำสั่งที่2นะคะ ก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะ อิ่มทำการนับดอกไม้ที่มีอยู่ในแปลง ตอนนี้อิ่มนับดอกไม้ได้เป็นจำนวน2ดอกแล้วนะคะ บัตรคำสั่งที่3ก็คือบัตรคำสั่งเดินขวาค่ะ อิ่มก็เดินตามบัตรคำสั่งนะคะ ตอนนี้อิ่มมาอยู่ในแปลงดอกไม้แปลงที่2แล้วค่ะ และบัตรคำสั่งที่4ก็คือบัตรคำสั่งเดินซ้ายค่ะ อิ่มทำงานตามบัตรคำสั่งนะคะ นั่นก็คือเดินซ้ายออกมาค่ะ ตอนนี้อิ่มเดินกลับมาอยู่ที่ช่องนี้อีกแล้วนะคะ แต่จำนวนดอกไม้ยังเป็น2ดอกอยู่เลยค่ะ นักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่า โปรแกรมที่ป้องและก้อยช่วยกันเขียนนั้น มีข้อผิดพลาดในขั้นตอนไหนบ้าง นักเรียนสามารถกดปุ่มหยุด แล้วช่วยกันคิดหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันก่อนนะคะ ว่าทำไมอิ่มถึงไม่นับดอกไม้ในแปลงที่2 แล้วจากนั้นกด play เพื่อที่จะเรียนต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หาเจอหรือยังคะ สาเหตุที่อิ่มไม่ได้นับดอกไม้ในแปลงที่ 2 นั่นก็เพราะว่าโป้งและก้อยลืมใส่คำสั่งนับดอกไม้หลังบัตรคำสั่งที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราแทรกบัตรคำสั่งนับดอกไม้หลังบัตรคำสั่งที่ 3 ไป ตำแหน่งก็จะเปลี่ยนดังนี้นะคะนักเรียน หลังจากแก้ไขโปรแกรมแล้วนะคะ เรามาให้อิ่มทำงานตามโปรแกรมใหม่ของเรากันค่ะ เริ่มต้นโปรแกรมอิ่มยังไม่ได้เดินเข้าไปในแปลงดอกไม้นะคะ บัตรคำสั่งที่ 1 เดินขวา อิ่มก็จะเดินไปด้านขวาเพื่อเข้าไปในแปลงดอกไม้ค่ะ หลังจากนั้นอิ่มทำตามบัตรคำสั่งที่ 2 นั่นก็คือนับดอกไม้ อิ่มนับดอกไม้ได้เป็นจำนวน 2 ดอกด้วยกันค่ะ บัตรคำสั่งที่ 3 เดินขวานะคะ อิ่มก็เดินขวาเข้าไปในแปลงดอกไม้แปลงถัดไปค่ะ และในบัตรคำสั่งที่ 4 นะคะก็คือนับดอกไม้ อิ่มทำการนับดอกไม้ในแปลงที่ 2 ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 3 ดอกด้วยกัน รวมกับจำนวนเดิมที่มีอยู่แล้ว 2 ดอก จะได้เป็นดอกอะตอมกี่ดอกคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ จะได้จำนวนดอกอะตอมทั้งหมด 5 ดอกนั่นเองค่ะ และบัตรคำสั่งที่ 5 เดินซ้ายนะคะ อิ่มก็จะเดินไปด้านซ้าย ก็จะกลับมาอยู่ที่แปลงแรกค่ะ ในบัตรคำสั่งที่ 6 เดินซ้าย อิ่มก็จะเดินซ้ายออกมาจากแปลงดอกอะตอมค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้ามีจำนวนแปลงดอกไม้เพิ่มขึ้น นักเรียนคิดว่าโป้งและก้อยจะสามารถใช้โปรแกรมเดิม นับจำนวนดอกอะตอมได้หรือไม่คะ ตอนนี้คุณครูทราบมาว่าดอกอะตอมของคุณพ่อขายดีมากๆเลยค่ะ คุณพ่อก็เลยเพิ่มแปลงดอกอะตอมขึ้นมาอีก2แปลง งั้นเรามาช่วยโป้งและก้อย ปรับปรุงโปรแกรมนับดอกอะตอมกันดีกว่าค่ะ นักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มหยุดเพื่อช่วยโป้งและก้อยปรับปรุงโปรแกรมนับดอกอะตอม และหลังจากนั้นก็กดปุ่ม play ได้เลยนะคะ โปรแกรมที่ปรับปรุงแล้วก็มีหน้าตาแบบนี้นะคะ สงสัยรอบนี้โป้งกับก้อยกลัวอิ่มจะลืมนับดอกไม้แน่ๆเลยค่ะ เลยใส่คำสั่งนับดอกไม้ให้อิ่มทุกช่องเลย อิ่มนับเสร็จแล้วได้ดอกอะตอมทั้งหมด 6 ดอกค่ะ แสดงว่าโปรแกรมนี้เขียนถูกแน่ๆแล้วล่ะค่ะ ว้าว วันนี้มีดอกอะตอมเพิ่มขึ้นมา1ดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปถามอิ่มกันดีกว่านะคะ ว่าอิ่มนับดอกอะตอมได้ทั้งหมดกี่ดอก จะตรงกันหรือเปล่านะ อ้าว ทำไมอิ่มนับได้8ดอกแล้วเนี่ย ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะ งั้น เดี๋ยวเราคงต้องไปช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของโปรแกรมกันอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ เริ่มต้นโปรแกรมค่ะ อิ่มอยู่ด้านนอกแปลงดอกอะตอมนะคะ จากนั้นในบัตรคำสั่งที่ 1 บัตรคำสั่งเดินขวาค่ะ อิ่มก็จะเดินเข้าไปด้านขวานะคะ และบัตรคำสั่งที่ 2 นับดอกไม้ อิ่มทำการนับดอกไม้ตามบัตรคำสั่ง มีดอกอะตอมอยู่ทั้งหมด 2 ดอกด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะ อิ่มก็เดินเข้าไปด้านขวาค่ะ อิ่มก็เดินขวาเข้ามานะคะ แล้วก็ทำการนับดอกไม้ค่ะ นับดอกไม้ได้ทั้งหมด 5 ดอกด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นคำสั่งต่อมานะคะ ก็คือเดินลงค่ะ อิ่มก็เดินลงมาแล้วนะคะ เดินลงมาแล้วบัตรคำสั่งต่อมาก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะ อิ่มทำการนับดอกไม้ตามบัตรคำสั่ง ได้ดอกอะตอมกี่ดอกแล้วคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ อิ่มนับดอกอะตอมได้ทั้งหมด 6 ดอกด้วยกันค่ะ และบัตรคำสั่งต่อมาคือบัตรคำสั่งเดินซ้ายค่ะ อิ่มเดินซ้ายเข้ามาในแปลงดอกไม้ที่อยู่ถัดไปนะคะ แล้วอิ่มก็ทำการนับดอกไม้ค่ะ ในตอนนี้นะคะ อิ่มนับดอกไม้ได้เป็นจำนวน 7 ดอกแล้วค่ะ บัตรคำสั่งต่อมานะคะก็คือบัตรคำสั่งเดินขวาค่ะ อิ่มจะเดินขวาออกมาแล้วนะคะ บัตรคำสั่งต่อมาก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะ ซึ่งอิ่มก็จะต้องนับดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อ้าว ตรงนี้อิ่มนับไปแล้วนี่นา แต่ในบัตรคำสั่งที่ 10 สั่งให้อิ่มนับดอกไม้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเราจะช่วยกันแก้ไขโปรแกรมนี้ยังไงดีคะนักเรียน นักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มหยุดเพื่อช่วยโป้งกับก้อยแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรม จากนั้นนะคะ กดปุ่ม play เพื่อเล่นต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ช่วยกันพิจารณาโปรแกรมแล้ว นักเรียนแก้ไขโปรแกรมใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำยังไงกันนะ ใช่แล้วค่ะ วิธีการแก้ไขโปรแกรมของเราสามารถทำได้โดยการนำบัตรคำสั่งที่ 10 ออกไปนั่นเองค่ะ และอิ่มก็จะได้ไม่ต้องนับจำนวนดอกไม้ซ้ำช่องเดิมอีกครั้งค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมา อาจเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพียงแค่เราค่อยๆตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมทีละคำสั่ง ก็จะทำให้เราค้นพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ และจากนั้นเราก็สามารถแก้ไขโปรแกรมให้ทำงานได้ถูกต้องสำเร็จตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง และการตรวจหาข้อผิดพลาด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันค่ะ ในการเขียนโปรแกรมทุกครั้ง เราจะต้องทำการทดสอบ เมื่อพบข้อผิดพลาด ก็จะต้องทำการแก้ไขโปรแกรมให้ถูกต้อง เพื่อทำงานตามเป้าหมายให้สำเร็จ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ในการทดสอบโปรแกรมกับหลาย ๆ สถานการณ์ ก็จะทำให้เราตรวจพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง และการตรวจหาข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องต่อไปนั้นจะมีอะไรสนุกๆรอพวกเราอยู่ นักเรียนสามารถติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ ในตอนนี้ คุณครูขอไปซื้อดอกอะตอมก่อนนะคะ ว่าจะซื้อกลับบ้านสักช่อสองช่อ พ่อค้า พ่อค้า ขอดอกอะตอมหน่อยค่ะ เลือกช่อสวยๆให้เลยนะคะ เอาไหม เดี๋ยวเอาไปฝาก